สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องการ ยิงสกรูลอนหลังคาเมทัลชีทนะครับผม เอาเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับผมว่า เราจะยิงลอนไหนนะครับผมแต่อันนี้เป็น ทีมงานเราทำนะครับผมของเราทำเราก็จะยิงที่ลอนนูนแหละครับผม ก็มีบางท่านก็ถามมาอยู่ว่ายิงลอนนูนหรือลอนต่ำนะครับผม จริงๆเราก็จะยิงลอนนูนนะครับ อันนี้เอาความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วผมจะยิงที่ลอนนูนอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าการยิงที่ลอนนูนนะครับ บางทีถ้าเกิดเรายิงลอนต่ำเนี่ยบางทีลูกยางนะครับ ผมลูกยางที่เรายิงอาจจะจะปลิ้นนะครับ ผมมันก็ จะทำให้น้ำรั่วได้นะครับ แล้วก็ แถวสุดท้ายของเรานะครับลอนนูนที่เป็นลอนนูนทุกลอนนะครับแถวสุดท้ายของเมทัลชีทที่เราทำหลังคานะครับ ผมที่เรามุงกันนะ เราจะยิงสกรูทุกทุกทุกลอนนะครับ ผมลอนนูนนะครับลอนนูนทุกลอนเลย กันลมกับเพลือนะครับ ผมเนี่ยอย่างนี้นะครับผม แถวริมนะครับผมแถวสุดท้ายแถวหลังนะครับผมทางหางนะครับ เนี่ยครับเราก็จะยิงลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็ การยิงสกรูนะครับ ผมก็เลือกใช้เอานะครับ อย่างโครงเหล็กก็เป็นปลายสว่านนะครับ โครงไม้ก็ ปลายแหลมนะครับผม เนี่ยครับลักษณะการยิงของเราอย่างแถวบนอย่างนี้เราก็จะยิง ลอนเว้นลอนนะครับผมส่วนแถวล่างเราก็จะยิงทุกลอนอย่างนี้เลยนะครับ ยิงหน้างานที่อยู่สูงๆนะครับ ก็ถ้าหน้างานอยู่สูงๆควรจะยิงทุกลอนนูนก็จะดีนะครับผมเนี่ยเราจะยิงลักษณะนี้นะครับ คือก็มีบางท่านนะถามผมมานะครับ ว่าเอาแบบไหนถูกต้องเทืออันนี้ถูกต้องไม่ถูกต้องอันนี้ผมผมไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ว่า ผมจะใช้ลักษณะนี้นะครับ ก็คือยิงที่ลอนนูนนะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดลูกยางเราปลิ้น น้ำก็ไม่น่ารั่วได้นะครับเนี่ยสกรูที่ใช้นะครับ ความยาวจะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ ผมประมาณนี้ ก็จะมีปลายสว่านกับปลายแหลมสองอย่างนะครับ ผม เนี่ยครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วแต่สีแล้วแต่เราเลือกกันนะครับ ปลายสว่านก็ยิงแปรเหล็กกันนะครับ ผม ส่วนปลายแหลมก็ยิงกับแปรไม้นะครับ ก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับ ของเมทัลชีทแต่ว่าของ อี พี เอส เนี่ยก็จะยาวกว่านี้นะครับ ของ อี พี เอส Foam นะครับผมเนี่ยครับด้านบล็อกก็จะเป็นบล็อกใช้ขนาดประมาณประแจเบอร์แปดนะครับผมประมาณนี้นะครับหัวบล็อกจะเป็นเบอร์แปดนะครับผม เนี่ยครับคือบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับผมเนี่ยสกรูที่ใช้ถ้าเป็นแปรเหล็กแล้วก็จะยิงอย่างนี้ครับก็ยิงผ่านลงไปเลยนะครับ แล้วก็สกรูก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นหัวหมวกหัวหัวที่เป็น มีแผ่นเหล็กนะครับ เป็นแหวนรองบนเลยได้จะดีนะครับผมอันนั้นจะทำให้ลูกยางเนี่ยไม่ค่อยปลิ้นนะครับผม เนี่ยครับดูตัวชนผนังไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอ่านี่ฮะชนผนังเราทำยังไงพอดีผมทำบ้านอยู่โครงไม้พอดีนะครับ ผมก็เลยให้ดูนะครับเผื่อ บางท่านกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะได้เอาไปใช้ได้นะครับผม ก็คือของเราเราจะทำอย่างนี้นะครับ ตัวชนผนังเนี่ยอย่างเป็นไม้ฝาที่เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะแกะไม้ฝาออกเลยนะครับ ผม เอาออกแผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นเพื่อจะยัดตัวแฟลชชิ่งนะครับผม ตัวชนผนังนะครับผมตัว flashing เราจะใช้ของตัวมาตรฐานขนาด เบอร์ก็จะเป็นเขาเรียกกันเป็นลอนสี่ห้าเจ็ดนะครับผมเนี่ยเราก็จะเอาไม้ออกมาเป็นแผ่นหนึ่งเลยนะครับ พอเราใส่ flashing ไปแล้วนะครับจัดดีๆแล้วเราค่อยเอาไม้กระดานเนี่ยครับไม้ฝาเนี่ยตีเข้าไปคืนนะครับผมก็แค่นั้นนะครับ คือจะอยู่ดีกว่าที่เราจะไปยัดขึ้นน้อยๆนะครับอันนี้ปีกของผมจะเอาขึ้นประมาณสิบสองเซนนะครับผม ปีกด้านในผนังนะครับ อย่างนี้น้ำไม่ย้อนแน่นอนนะครับผม ส่วนตัวบนนะครับตัวบนที่อยู่ติดกับแผ่นหลังคาตัวนี้จะยื่นออกมาประมาณยี่สิบเจ็ดเซนเนี่ยเราจะเอาไม้กระดานออกมาก่อนอย่างนี้เลยนะครับคือเรางัดไม้ฝาออกมาก่อนนะครับ ถอนตะปูออกมาให้ได้นะครับ ถ้าเราไปแย่เข้าเฉยๆอาจจะไม่อยู่ไม่ดีเท่านะครับผมเนี่ย เราก็จะงัดไม้ฝาออกอย่างนี้เลยนะครับ คือสำหรับท่านที่กำลังทำชนผนังบ้านนะครับผมชนผนังบ้านไม้นะครับบ้านไม้เก่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับตัว flashing รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวชนผนังนะครับ ถ้าเป็นชนผนังปูนก็จะเป็นตัว Z นะครับผมเนี่ย แล้วแต่สีที่เรา เลือกกันนะครับผมอย่างของผมผมใช้อันนี้เป็นเลือกใช้สีน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับสำหรับ บางท่านที่กำลัง ทำลักษณะนี้อยู่พอดีนะครับเผื่อไว้เป็นประโยชน์ได้นะครับผมพอดีผมทำอย่างนี้อยู่นะครับเนี่ย แล้วพอเราไม้ฝาออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ flashing ตัวนี้แหย่เข้าไปให้ตรงนะครับผมเสร็จแล้วก็ ตีไม้กระดานปิดคืนเข้าไปนะครับแค่นี้ก็ น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับผม คือถ้าหลังคา slope ที่พอได้นะครับน้ำจะไม่ค่อยย้อนนะครับผม เนี่ยครับตัวในจะเป็นสิบสองเซนนะครับคือแล้วแต่เราสั่งนะครับผมตัวตัวตัวในตัวด้านในผนังนะครับผม ส่วนตัวปีกนี่เรามาตรฐานจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ตัวปีกด้านความกว้างที่อยู่บนติดบนแผ่นหลังคานะครับผม อันนี้ก็จะเรียกว่าลอนสี่ห้าเจ็ดนะครับผมของเมทัลชีทนะครับ ทุก ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับก็จะเรียกเบอร์ประมาณเดียวกันนะครับผมก็เป็นลอนมาตรฐานสี่ห้าเจ็ดอย่างนี้นะครับผม แต่ความหนาก็อยู่ที่เราเลือกนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็บากลอนหลังคาลงมานะครับตามลอนเราพอเราใส่เสร็จนะ อย่างนี้นะครับส่วนพวกมุมพวกอะไรแล้วก็จัดดีๆนะครับเพราะว่าน้ำอาจจะสาดเข้าไปได้นะครับผม เนี่ยครับก็ลามมาจากเรื่อง <laughs> ยิงสกรูหลังคานะครับผมจนมาถึงใส่ flashing ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยเราก็จะติดอย่างนี้เลย คือถ้าเป็นปูนนะครับเป็นปูนเราก็จะมีจะเป็นตัว Z เราก็จะสั่งเป็นตัว Z ที่มีปีกยื่นออกไปอีกประมาณหนึ่งเซนนะครับใช้ลูกหมูกรีดผนังแล้วก็เอาเข้าไปนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม แต่ว่าหลักๆก็คือการยิงสกรูที่ลอนหลังคานะครับผม เราจะยิงลอนนูนนะครับผมคือถ้าเรายิงลอนนูนเนี่ย ถ้าเรายิงลอนนูนเผื่อบางทีเราอาจจะรื้อหลังคาตัวนี้อนาคตนะครับเอาไปใช้ ถ้าเรายิงลอนนูนเราก็ซิลิโคนยายาลอนก็อยู่ได้แล้วแต่ถ้าเรายิงลอนต่ำนะครับผม ถึงเราจะยาซิลิโคนก็อาจไม่อยู่เท่าลอนสูงนะเพราะว่าน้ำฝนก็จะไหลอยู่ที่ร่องร่องต่ำนะครับผม ครับนี่ก็เป็นวิธีของทีมงานเราทำนะครับทางผมทำก็จะยิงที่ลอนสูงนะครับผม เพื่อ บางท่านที่มีวิธีที่ดีกว่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอันนี้ คือเวลาเราติดอันนี้เวลาเราติดแฟลชชิ่งแล้วนะครับผมก็จะมีการตัดลอนนะครับก็คือตัวบากลอนจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีขายนะแต่ของเราไม่มีนะครับผมก็เลยใช้มือใช้กรรไกรบากเอานะครับก็อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการที่เราติดตัวชนผนังเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับตัวที่อยู่ติดผนังก็จะไม่เห็นนะครับผม เนี่ยครับการ ยิงสกรูหลังคานะครับผมของเราจะใช้เป็นที่ลอนสูงนะครับ นะครับลอนนู้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ